สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้สองคนแม่ลูกเราก็พากันเข้าครัวเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้คุณแม่จะพามา ไก่ต้มเบียร์กันค่ะวันนี้จะพามาทำไก่ต้มเบียร์จะทำยังไงให้เนื้อมันเปื่อยแล้วก็เนื้อนุ่มแล้วก็ทำให้ละลายในปากได้เรามีเคล็ดลับและมีวิธีทำกันในวันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก่อนอื่นคุณแม่ขออนุญาตบอกวัตถุดิบก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมก่อนอื่นจะต้องมีไก่เลยค่ะท่านผู้ชมล้างไก่ด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะล้างให้สะอาดก่อนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ใช้ช้อนจิกไว้ก็ได้ค่ะซ่อมเลยค่ะจิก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 เนื้อนะให้ เวลาต้มเข้าไปเขาจะได้ซึมน้ำเบียร์นะคะอันนี้ก็เป็นเบียร์เบียร์อะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะเป็นมีขมิ้นค่ะท่านผู้ชมอาจจะเป็นขมิ้นสดก็ได้นะคะถ้าหากว่าใครได้ขมิ้นสดยิ่งดีเลยค่ะแต่บ้านคุณแม่ขมิ้นสดไม่มีเลยนะคะเพราะว่าไม่มีต้นนะคะก็เลยซื้อขมิ้นผงมาค่ะท่านผู้ชมก็ใช้ได้เช่นกันเพราะว่าขมิ้นนี่จะทำให้เนื้อไก่ของเราสีสวยเหลืองน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรด้วยค่ะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะมีสมุนไพรนี่เลยค่ะก่อนจะต้มไก่ต้มเบียร์ของเรานะคะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ อะไรนะคะอ่าเนี่ยผักชีรากผักชีค่ะท่านผู้ชมก็จะต้มลงไปคุณแม่ก็จะเบาเบาไว้นะคะทุบไว้เบาๆให้เขาแตกให้นิดๆเพื่อให้กลิ่นระเหยของเขาออกมานะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็จะมีซอส ซอส ซีอิ๊วขาวค่ะท่านผู้ชมก็จะมีซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วแต่ปริมาณของเนื้อไก่นะคะท่านผู้ชมถ้าหากว่ามากกว่านี้เราทำมากกว่านี้เราก็สามารถใส่ลงไปมากกว่านี้ได้นะคะเครื่องปรุงนี้นะกำหนดไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราจะทำมากหรือทำน้อยนะคะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะมีนี่ค่ะผงปรุงรสนะคะก็ใส่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยค่ะชอบก็ใส่ลงไปไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยจะทำให้รสชาติของไก่ต้มเบียร์ของเรามีรสชาติโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มีรสชาติเข้มข้นขึ้นแล้วก็มีน้ำตาลนะคะท่านผู้ชมน้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะท่านผู้ชมวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้ละค่ะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวคุณแม่ก็จะพาท่านผู้ชมไปต้มไก่ต้มเบียร์แล้วก็จะบอกวิธีทำต้มอย่างไรให้เนื้อเปื่อยเนื้อนุ่มละลายในลิ้นได้ท่านผู้ชมไปดูของเราเลยค่ะ นั้นเราก็เทเบียร์ใส่ลงไปรองพื้นนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วเราก็ขอโทษทีแล้วเราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปค่ะท่านผู้ชมใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม ไก่แล้วแต่ทำมากทำน้อยนะคะท่านผู้ชมจ๋า เราก็จะตุ๋นไปประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ใส่เบียร์ลงไปค่ะเติมเบียร์ลงไปอีกนะคะท่านผู้ชมเบียร์คุณแม่ก็ใช้เป็นเบียร์กระป๋องนะคะก็เติมไปให้ท่วมเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าเราก็ใส่เบียร์ลงไปหนึ่งกระป๋องใครเป็นใช้ขวดก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ใช้หนึ่งขวดก็ได้ใช้อ่าหนึ่งกระป๋องก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะท่านผู้ชมตุ๋นจนกว่าเขาจะประมาณใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีในการตุ๋นครั้งแรกใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสี่สิบนาทีค่ะตุ๋นครั้งแรกกับเบียร์แล้วก็สมุนไพรเพื่อให้สมุนไพรเขากลิ่นระเหยเขาออกมานะคะผสมกับกลิ่นเบียร์นะคะแล้วก็ทำให้เนื้อไก่ของเรานุ่มนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอาใช้ฝาแก้วปิดไว้ก่อนนะคะ ก็ ต้มคุณแม่ก็ตุ๋นเบียร์ไก่ไอ้ขอโทษไก่ต้มเบียร์ของคุณแม่ก็ ต้มไปประมาณ หกสิบนาทีค่ะตอนแรกสี่สิบนาทีแล้วเราก็เพิ่มไปอีกยี่สิบนาทีก็เป็นหกสิบนาทีนะคะท่านผู้ชมจากนั้นก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าเรียกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะไปจิ้มกับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะท่านผู้ชมจ๋า ไก่ต้มเบียร์เนื้อเปื่อยนุ่มละลายในปากของเรานะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าในสูตรสไตล์ของ <coughs> ขอโทษค่ะคุณแม่ <coughs> ไอนิดหน่อย นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ไก่ต้มเบียร์ของคุณแม่เนื้อเปื่อยนุ่มละลายในปากของคุณแม่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าหากว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้คุณแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어.
지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 난. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.